一週間頑張りましたね。きっとあなたも成長したのでしょう。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ผม Herrscher TV นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับการ โทษ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเนื้อเรื่องบทที่ 18 ใน EP ที่ 1 กันแล้วนะครับผมก็ผมว่าจะค่อยเล่นนะแต่สุดทำไปทำมาก็เล่นเลยดีกว่าเนาะง่ายดี จบด้วยเอ้ยลืมแตกไฟล์โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมแตกไฟล์แป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปช่วงที่แตกไฟล์เสร็จแล้ว อ่ะโอเค <coughs> อ่ะโอเคครับมากันต่อละก็เมื่อกี้ไปแตกไฟล์มาโอเคเราเรียบร้อยแล้วทำภารกิจอะไรเรียบร้อย <laughs> โทษทีนะพอดีผมลืมแตกไฟล์ก็อาจจะ ขัดตอนนิดนึงคลิป ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสับบทที่ 18 นะครับผมใน EP ที่ 1 นะเปิดมาก็ได้ใช้พี่เมย์แฮชเชอร์นะครับผมนี่ โอเค ก็ยาวๆไปครับผม ก็ เปิดไหม เปิดได้ CG อ่ะ อ๋อเมย์หลับตานั่งสมาธิ เธอคุ้นเคยกับการทำเช่นนี้เวลาฝึกวิชาดาบและเป็นวิธีที่ช่วยให้จิต จ่อให้จดจ่อให้จิตจดจ่อได้มากมากที่สุดอ่ะฮะหลังจากได้รับพลังแฮชเชอร์เธอมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องฝึกซ้อมที่ปิดมิดชิดแห่งนี้ ที่นี่เธอสามารถลืมทุกสิ่งทุกอย่างและจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ เสียงจากกล โมดูลการฝึกเปิดแล้วเริ่มจำลองการต่อสู้เสมือนจริง เสียงพูดของระบบดังขึ้นหุ่นลบหลายตัวพุ่งลงมาที่พื้น เมย์ค่อยๆลืมตาขึ้นเธอจับอาวุธที่อยู่ข้างตัวและชักดาบอันแหลมคมออกมาจากฝัก เสียงจากกลการคำนวณเสร็จสิ้นกำลังจะสร้างสนามรบโอเค
行きましょう。
โอเคมา ฮึบ อืม อืมอืม ฮึบ ฮึบ โอเคฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไม่ทันแฮะว่าจะเข้าไปว้าวซะหน่อยอุ้ยมันจัดเลยมันจัดเลยสมเป็นพี่เมย์จริง เฮ้ยผมมีข่าวดีจะมาขิงด้วยแหละผมได้พี่เมย์นะผมได้อาวุธกับปานกลางมาแล้วด้วย <laughs> ปานบนกับปานล่างที่ผมยังไม่มี ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเล่นพี่เมย์ได้นะเพราะผมไปฝึกมาแล้วนิดๆหน่อยๆ
強風よ、私に服従しなさい。
โอเค เอ้ยโอ้พลาดโอเคไม่เป็นไรนิดเดียว เอาใหม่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  เอาใหม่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  เอาหมดแล้ว เอาหมดแล้ว อ่ะจบแล้วอ่ะโอ้กำลังมันเลยอ่ะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยเฮ้ยเสียงตบมือ ฮึ ขยันจริงนะเฮชเชอร์แห่งสายฟ้า นี่ กระแสไฟฟ้าวิ่งไปมาอยู่ท่ามกลางอากาศหุ่นรบถูกสายฟ้าฟาดจนแหลกและกระจายหายไป กระแสไฟฟ้าค่อยๆลดลงขณะที่เมย์เก็บดาบเข้าฝักภาพฉายเสมือนจริงค่อยๆหายไปเผยให้เห็นอุโมงค์ทางเดินที่มืดสลัว ในมุมมืดที่อยู่ส่วนลึกสุดของอุโมงค์มีคนกำลังเดินมาช้าๆ จาค่าแจ็คคาว นี่ชื่อของน้อง <laughs> ไปนั่งสะกดมาเมื่อกี้โทษแจ็คคาวแจ็คคาวจำไว้นิว แจ็คคาวอ่านผิดอ่านถูกขออภัยครับผม นะขอเวลาผมไปนั่งสะกดนิดนึง ไม่ไหว พลังงานฮองไกในร่างกายของเธอเสถียรขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ฉันคิดไว้เลยเธอสามารถควบคุมพลังนั้นได้ ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ว่าอย่ารบกวนฉัน อย่าเย็นชาแบบนั้นสิตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันนะควรหัดเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันสิ <laughs> ฉันอยากรู้จักเธอให้มากขึ้น แจ็คคาวอย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่ มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในความมืดและขัดจังหวะแจ็คคาวและ ลาเวน ปรากฏตัวออกมาและยืนคั่นกลางระหว่างทั้งสองคนเข้าประเด็นเลยดีกว่า น่าเบื่อจริงๆ ไลเดนเมย์ได้เวลาอุทิศพลังของเธอให้กับอสรพิษแห่งมิสการ์ดแล้ว จากการสังเกตจุดเชื่อมโยงสู่จินตนาการสงครามฮองไกครั้งต่อไปที่จะมาถึงในไม่ช้า มันจะนำสิ่งที่จำเป็นสำหรับ บรรลุเป้าหมายมาให้เราสิ่งมีชีวิตสุดแกร่งที่เกิดขึ้นจากฮองไก ซึ่งนั่นก็คือแฮชเชอร์ที่เหมือนกับเธอไลเดนเมย์ สรุปแล้วส่วนที่สำคัญของโครงการสติ๊กมา คือต้องมีแฮชเชอร์ทุกคน ตอนนี้นายท่านมีธุระสำคัญจึงไม่สามารถออกคำสั่งได้ด้วยตัวเอง นี่เป็นโอกาสที่จะแสดงความจงรักภักดีของเราด้วยการเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวผมไปดูโอเคอ่านละ อยู่เบื้องหลังเพื่อให้แน่ใจว่าโครงการสติ๊กมา จะดำเนินการอย่างราบรื่น ไลเดนเมย์พลังของเธอเป็นอาวุธที่ขาดไม่ได้สำหรับอสรพิษแห่งมิสการ์ด ดังนั้นเราจึงต้องรับมือกับสงครามฮองไกที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยกัน ฉันจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้แน่ แต่พวกเราต่างก็แค่ใช้อีกฝ่ายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่าคิดว่าฉันเป็นเพื่อนล่ะ ฉันเป็นทหารรับจ้างไม่เคยปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนเพื่อนอยู่แล้ว ดังนั้นขอแค่กำจัดแฮชเชอร์ได้ก็พอแล้วใช่ไหม ไม่แฮชเชอร์ที่ตายแล้วไม่มีประโยชน์อันใดสิ่งที่อสรพิษแห่งมิสการ์ดต้องการคือแฮชเชอร์ที่หยุดชะงัด นี่หยุดชะงัด ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้เธอ มันมีชื่อเรียกว่าคทาแห่งดูอัน แจ็คคาวหยิบกล่องที่ยาวประมาณ10กว่าเซนติเมตรออกมาสีดำสลับสีทองของมันชวนให้นึกถึงหน้ากากฟาโรห์ ตุกดูดัน ตูดันคาเมน เมย์ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องแต่อุปกรณ์ชิ้นนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ อ่ะนี่ก็คือเครื่องรบกวนจินตนาการที่พูดถึงในแผนการงั้นเหรอ เครื่องรบกวนอย่าเรียกมันชุยๆแบบนั้นสิ มันคือ มรดกอันยิ่งใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้โดยอารยธรรมยุคก่อน เป็นปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์ที่จิ๊กซอว์ไม่สามารถลอกเลียน ได้และเป็นของที่ประเมินค่าไม่ได้ อันที่จริงฉันอยากให้เธอได้สัมผัส กับพลังของมันด้วยตัวเองตอนนี้เลย แต่น่าเสียดายที่มันมีค่าเกินกว่าที่จะทำแบบนั้นด้วยวัสดุ ที่พวกเรา รวบรวมมาตอนนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้เพียง8ชิ้นเท่านั้นดังนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวัง แล้วมันเอาไว้ใช้ทำอะไร เฮ้อเดี๋ยวเธอก็รู้เองน่ะ คำบรรยายนะผม ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังหน้ากากหัวเราะอย่างเย็นชาในขณะเดียวกันก็เกิดเสียงของกระแสไฟฟ้าและแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยมาจากสองฝั่งของอุโมงค์ เมย์ได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นหูในกระแสไฟฟ้านั้น ทุกคน เมื่อ1 นาทีที่ผ่านมาฮองไกได้เกิดปะทุขึ้นในเมืองที่ชื่อเกาะคอลัส ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หน่วยวาคิวเลียสของจิ๊กซอว์เคลื่อนไหวแล้ว เริ่มลงมือเถอะ เร็วจัง เอาแล้วฮองไกเกิดปะทุขึ้นที่เกาะคอ
この戦闘は勝たなければいけません。
ลัสละ คอเลียสคอลัส ในเวลาเดียวกันณเขตปกครองตนเองเกาะคอลัสในภูมิภาคแปซิฟิก 30 นาทีหลังจากฮองไกเกิดปะทุหน่วยวาคิเลียสแห่งจิ๊กซอว์ดาบอมตะซึ่งนำโดยดูรันดัลก็มาถึงสนามรบ ขณะนี้พวกเธออยู่รอบนอกของเมืองและพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติการ ทุกท่านอีก5 นาทีจะถึงสถาน ทุกท่านอีก5 นาทีจะถึงสถานที่เป้าหมายต่อไปเป็นรายละเอียดของปฏิบัติการในครั้งนี้ จุดที่ฮองไกปะทุขึ้นในครั้งนี้ก็คือเกาะคอรัส เป็นเมืองที่มีลักษณะเป็นเกาะเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งมีประชากรประมาณ 1.8 ล้านคน ตั้งอยู่ที่เขตแดนระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และโอเชียเนียเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าที่สำคัญในภูมิภาคแปซิฟิก ตอนนี้ผ่านไปแล้ว30 นาทีตั้งแต่ฮองไกปะทุขึ้นและได้แพร่กระจายไปทั่วเกาะคอรัสแล้วสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือหน่วยวาคิวเลียสบัวหิมะซึ่งประจำการอยู่บนเกาะคอรัส ก็ขาดการติดต่อไปเมื่อสักครู่เช่นกัน ตอนนี้หน่วยวาคิวเลียส ที่ล่วงหน้ามาก่อนได้ปิดล้อมพื้นที่และสร้างฐานที่มั่นแนวหน้าแล้ว เมื่อดาบอมตะไปถึงให้บุกทะลวงเข้าไปภายในของเกาะคอรัสเพื่อเปิดทางให้คนอื่นๆนอกจากนั้นท่านบิชอปบอกว่าอสรพิษแห่งมิสการ์ดก็จะเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ในฐานะพันธมิตรด้วย จิ๊กซอว์มีหน้าที่แค่รับมือกับฮองไกตามปกติเท่านั้นหากพบแฮชเชอร์อสรพิษแห่งมิสการ์ดจะมีอำนาจ เต็มที่ในการจัดการ เข้าใจแล้วสมาชิกทุกคนเตรียมตัวเข้าจู่โจม นี่
急なる刃、
หน่วยดาบอมตะ
作戦開始です。
สงครามเริ่มขึ้นแล้ว นี่ดูรัน มาเลยลูกรัก ของที่คุ้นเคยมานี่ ของจีจี ไม่ต้องทำอะไรของคุ้นเคยของคุ้นหูกันอยู่ อืออือ อือ อือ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  อือ อืออืออือ อือ อะไรอย่ามาแตะต้องตัวน้องจะไม่แตะแม้แต่ปลายเล็บ ไปเลยออกพิชักเอ้ยโอ้เกือบไป ดาวอมตะมาถึงเรียบร้อยแล้วตำแหน่งของพวกเราในขณะนี้สะพานข้ามทะเลที่อยู่รอบนอกเกาะคอรัสดาวอมตะ เพื่อเข้าไปสร้างแนวป้องกันในเขตเมือง ฉันกับลิต้ากำลังมุ่งไปที่แนวหน้าเพื่อกำจัดปีศาจฮองไกส่วนคนอื่นให้ปฏิบัติการ คุ้มกันผู้รอดชีวิตให้ได้รับทราบนี่ซับเร็วไปหน่อยฮะโอ้โหกราฟิก เฮ้ยมีแสงแล้วคุณพื้น เฮ้ยยิ่งทำยิ่งดีขึ้นเฮ้ย ตานี้ต้องลิต้า อึบ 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 อึบโอเค เฮ้ย อึบโอเคโอ้ยมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยก็ไม่รู้ งานดีนี่ งานดีนี่งานดีนี่ ไปเลย เฮ้ยผมได้ใช้ ulti ยังเมื่อกี้สะพานใหญ่ที่ทอดยาวไปสู่ตัวเมืองมีแต่ความโกลาหลและลุกลามออกไปราวกับไฟป่า ท่ามกลางความวุ่นวายดาบอมตะบุกทะลวงเข้าไปยังเกาะคอรัสอย่างต่อเนื่อง รายงานหัวหน้าพลังงานฮองไกบนเกาะคอรัสยังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุด ปฏิกิริยาของแฮชเชอร์ถูกตรวจพบในเขตเมืองเมื่อสักครู่นี้เองฉันส่งพิกัดให้พวกคุณเดี๋ยวนี้แหละ ตำแหน่งนี้มันท่านดูรันเดลเมื่อ10 นาทีที่แล้วหน่วยบัวหิมะก็ขาดการติดต่อที่ตำแหน่งนี้แหละ ลิต้ามากับฉันเพื่อคอยสนับสนุน รับทราบ เอ๊ะแต่ว่าหัวหน้าท่านบิชอปสั่งไม่ให้เราเข้าไปยุ่งกับแฮชเชอร์ถ้าลงมือโดยพลการแบบนี้จะไม่ถูกลงโทษเหรอ อวิทหน้าที่ของเราคือการจัดการกับฮองไกจึงรวมไปถึงการช่วยเหลือหน่วยวาคิเลียที่ขาดการติดต่อด้วยเวลาแบบนี้ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แบบนี้นี่เองถ้างั้นก็ไม่ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งสินะรองหัวหน้าฉลาดจริงๆ <laughs> คนอื่นๆลงมือตามแผนเดิมแล้วเราไปเจอกันที่พิกัดนั้น รับทราบ เอาหมุนหมุน โอเคได้อยู่ โอ้เนื้อเรื่องเปิดมาก็เดือดเลยเหรอ เอาจริง เปิดมาก็เดือดเลยเหรอ โอ้โอเค โอเค แต่ที่นี่เพื่ออันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เลเวลวิจัย เขาไม่อยากเล่นตอนนี้โอเคเข้าใจแล้วรู้เตรียมพร้อมอ่ะฮะ เข้าใจ โอเค ข้าจะไปเล่นเนื้อเรื่องปล่อยเข้าไปโอเคไปใครไปเล่นเนื้อเรื่อง 8.3 1 EX อันนี้ไม่เป็นไร ผ่านด่านด้วยทีมโอเคทำคอมโบ50อ่ะไปพาดูรันเนี่ยน้องดูรันของเรา
こちらです。
โอเคลิต้ามาคอยเป็นฝ่ายสนับสนุนนะ โอเค อืบ ไม่อยากเปลี่ยนเลยเอาดูรันนี่แหละอืบ อืบ อืบโอเคอืบไปเลยน็อตไปเลยพุ่ง อืบ อืบอย่าทำแบบนี้
栄光。
โอเคเปิดอติไปเลย ท่านดูรันคะสถานการณ์บนสะพานใหญ่ตอนนี้วุ่นวายมากหากเราเข้าไปต่อไปที่ทางท่อที่อยู่ด้านในไปกันเลยอ๋อนี่จะมุดท่อไปเพื่อหลบ ไม่อยากจะมุดไม่อยากจะบุกตรงไปสินะ นี่ นี่ ดูกี่ครั้งก็สง่าดูรัน โอเค โอเคมาทางท่อแล้ว เพื่อหลีกหนีฮองไกแล้วจะได้เข้าง่ายๆด้วยโอเคไป ฮึบ ฮึบนอน ไปเลย เฮ้ยโอ้โห ฮึบตีอย่างเดียว ขัดได้ ขัดได้โอเค อืบ อืบ อืบโอเค อืบ อืบโอเค อันติเปิดไปเลยอย่าไปงก
目覚めよ、栄養の守護者。
อย่าไปงก อันติ อืบ อืบอืบ อืบโอ้โอโดนเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ฮึบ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 โอเคไปเลยฮึบ เรากะจะเคาน์เตอร์สักหน่อย นี่
わからずやばかりですね。
สิ้นคิดอะไรอย่างนี้
突破を続けます。
เราต
時間がありません。
้องมุ่งหน้าต่อลิต้าเหลือแค่เรารับทราบค่ะท่านดูรันเดล
かしこまりました。
นี่
ライデン・メイ。
ไลเดนเมย์ อุ้ย เฮ้ยทำฉากอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยงานดี อุ้ยแจ่มเลย เฮ้ยของดี
この戦闘は勝たなければいけません。
เธอคือไลเดนเมย์ นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะเข้าร่วมกับอสรพิษแห่งมิสการ์ด ฉันมีเส้นทางที่ตัวเองต้องก้าวเดินต่อไปก็เท่านั้นเอง คุณเมย์ที่แท้เป็นพันธมิตรที่ท่านบิชอปพูดถึงก็คือคุณเอง คุณนี่เอง เพิ่งเข้าร่วมก็ถูกส่งตัวมายังที่อันตรายเช่นนี้แล้ว ดูท่าทางอสรพิษแห่งมิสการ์ดจะขาดแคลนกำลังคนสินะ คุณลิต้าเองเหรอ ไม่เจอกันซะนานนะ ลาเวน โปรดวางใจอสรพิษแห่งมิสการ์ดไม่ชอบใช้กลยุทธ์ที่เน้นจำนวนคนเหมือนจิ๊กซอว์ แม้กำลังคนจะไม่มากแต่เราก็จะทำภารกิจให้ลุล่วง ฮึงั้นก็ขออภัย ด้วยที่ละลาบละล้วง ลิต้ายิ้มเบาๆแต่แววตาของเธอกลับดูเย็นชาขึ้นมา <laughs> ฉันอยากรู้จังว่าคราวนี้คุณจะรับมือกับแฮชเชอร์ด้วยวิธีไหน แก๊สพิษ รถบรรทุก หรือว่าระเบิด แทกกระแทกกระแทก ต้องขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ทำให้ภารกิจของคุณล้มเหลว จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่เลย ฉันสิที่ต้องขอโทษที่ขัดขวางโฮโล เฮลีโอโปลิสไลท์ไซแอนจนทำให้แผนของพวกคุณล้มเหลวไม่เป็นท่า ไม่ต้องเกรงใจ ครั้งนี้ก็รบกวนคุณแล้ว ที่ต้องคอยสนับสนุนอยู่แนวหลัง ส่วนแฮชเชอร์ก็ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง คุณก็คงลำบากแย่เลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าคุณเผลอเอาชีวิตไปทิ้งแล้วก็ฉันจะจัดการฝังศพคุณให้เอง <laughs> ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะ คุณเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีด้วยนะ <laughs> ขอบคุณ คุณก็เหมือนกัน <laughs> ทั้งคู่จ้องกันราวกับจะแล่เนื้อถือหนัง เถือกหนัง กลิ่นดินปืนเริ่มฟุ้งกระจายในอากาศ ลิต้า ดูรันดาวส่งเสียงเตือนทำให้ลิต้ารู้ตัวว่ากำลังเสียมารยาท เธอก้มศีรษะแล้วถอยหลังไปหนึ่งก้าว เสียมารยาทแล้ว ฉันไม่อยากมีเรื่องขัดแย้งกับจิ๊กซอว์ เมย์ยื่นมือไปหาดูรันดาวเพื่อแสดงจุดยืนของเธอ ดูรันดาวมองดูเธอนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เมืองอาร์ตเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เรามีจุดประสงค์เดียวกัน ในเมื่อเป็นพันธมิตรกันแล้วต่างฝ่ายก็ต่างทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จโดยไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันดีกว่า หน่วยวาคิเลียสจะประจำการอยู่พื้นที่รอบนอกเพื่ออพยพผู้รอดชีวิต และป้องกันการแพร่กระจายไปสู่ภายนอกของฮองไก ตามข้อตกลงเราจะปล่อยให้พวกเธอจัดการกับแฮชเชอร์โดยไม่เข้าไปแทรกแซง ขอบคุณมาก แฮชเชอร์กำลังมุ่งหน้าไปยังศูนย์กลางของเกาะคอรัส รีบไปเถอะ เธอเองก็ยื่นมือออกไปเพื่อแสดงความตั้งใจที่จะร่วมมือกับอีกฝ่าย ลาเว่นเงียบ คุณลิต้าพวกเราก็มาจับมือ <laughs> บองดองกันหน่อยไหม ขออภัยฉันไม่อยากจับมือกับคนที่ฆ่าเพื่อนร่วมทีมของฉัน แม้มอย่าโกรธกันสิ ฟุบ ลาวินเพิ่งจะเดินไปข้างหน้าได้แค่ก้าวเดียวก็เผชิญหน้ากับหอกอันแหลมคม ถ้ายังไม่เลิกล่ะก็ฉันก็ไม่เกรงใจล่ะ ก็ได้ฉันผิดเองที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ลาเว่นโบกไม้โบกมือแล้วกลับไปอยู่ข้างๆเมย์ส่วนด้านดวนเด้าก็เก็บอาวุธและเดินไปพร้อมกับลิต้า วาคิเลียสที่แข็งแกร่งที่สุดของจิ๊กซอว์แข็งแกร่งสมชื่อสินะ พอได้แล้วไปกันเถอะ โอเคได้ใช้พี่เมย์รอบนี้ อึบอึบ อึบ อึบโอเค อึบ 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 โอเค ไวดี ก็ส่งไปพี่เมย์ดีนะ มีอีกสินะ อึบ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  เอ้ย อึบอึบ อึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเราถอยหลังอย่างเดียว ถ้ากด skill หลบแบบไม่เคลื่อนที่นะมันจะมี damage นิดๆด้วย ไรเดนเมีย อึบอึบโอ้โหเต็มหน้าเลยลูก แข็งโป๊ะอึบ อึบ ulti ใช้ไปเถอะอยากไปกัก
強風よ、私に服従しなさい。
อือ อือเอาวุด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 ปาบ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  อึบโอเคเอาบินบินบินเงี้ยเงี้ยเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะบินก็ช้าเลยโอเคลงดีกว่า อึบ โอเคไหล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 ตัวไหลตัวไหลโอเคโอเคโอ้ อึบ อีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์นี้จะทะลุไปยังเขตเมือง จะไปเจอกับพวกเราที่นั่น วอฟออฟ
行きましょう。
ที่นี่แหละ เมื่อเดินออกมาจากอุโมงค์ลมหนาวก็พัดมาปะทะใบหน้าบริเวณโดยรอบมีแต่ซากปรักหักพัง แล้วเขาล่ะ มาโน่นแล้ว มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างๆเมภาพความเวิ้งว้างว่างเปล่าที่ปรากฏแก่สายตาค่อยๆบิดเบี้ยวและกลายเป็นโครงร่างของคน ออฟออฟ ออฟอ๋อ ทำไมพวกเธอถึงเพิ่งมาเฮ้ยตัวละครชายนี่แค่ออกแบบอย่างสวยเลย เฮ้ยออกแบบอย่างที่เฮ้ยออกแบบดีเนี่ย นี่ เจอเพื่อนเก่าโดยบังเอิญน่ะก็เลยทักทายนิดหน่อย วาคิเลียสระดับ S คนนั้นน่ะเหรอเธอไปหาเรื่องเขาทำไม แกว่งเท้าหาเสี้ยนแท้ๆช่างเถอะฉันเป็นฝ่ายเสนา การของอสรพิษแห่งเสนาธิการของอสรพิษแห่งมิสการ์ดมี codename ว่าออฟ บาบาบาไปก่อนก็แล้วกัน ยินดีที่ได้เจอ ฉันจะช่วยพวกเธอทำภารกิจในครั้งนี้ให้เสร็จ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ เหรองั้นก็ฝากแฮชเชอร์ด้วยนะฉันไปละ ว่ายังไงนะ เฮ้ยล้อเล่นหรอกนะ <laughs> ชายหนุ่มที่มี codename ว่าโอฟเกาหัวเก่งๆท่าทางของเขาเหมือนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสืบหาข้อมูลและปฏิบัติการอย่างลับๆเขาจะช่วยพวกเราในการทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง แม้จะดูเอื่อยเฉื่อยไปบ้างแต่ไว้วางใจความสามารถของเขาได้เลย ท่าน ไรเดนเมย์ตอนนี้ยืนยันได้แล้วว่าแฮชเชอร์ที่ 5 ได้ถือกำเนิดขึ้นจากสงครามฮองไกครั้งนี้ ฉันได้เตรียมคาถาแห่งดูอันไว้แล้วตามคำสั่งของ จักคาจังคาส จาคา จาคาสคาวจาคาวจังคาว พอคุณเอาชนะเธอได้แล้วฉันก็จะจับตัวเธอ เรียกฉันว่าเมย์เฉยๆก็พอ พอพูดจบเมย์ก็เดินตรงไปยังส่วนลึกของเมือง เขาคือแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าที่นายท่านพูดถึงเหรอ ดูเหมือนสภาพจิตใจจะไม่ค่อยพร้อมนะเราจะเชื่อมือเขาได้จริงๆเหรอ ไม่ต้องห่วงเธอเองก็มีเหตุผลที่ต้อง ต่อสู้อยู่เหมือนกับเรา ก็ได้งั้นฉันจะรอดู แฮชเชอร์ที่ 5 ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วอ่ะ ไวจังนะ โอเคไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็เดี๋ยวใครมีอะไรเพิ่มเติมก็นะตามนี้ เปิดมาก็เดือดเลย เรื่อง ได้โอเคครับ เรื่องโอเคนะ มันเลยเปิดมาก็มันมือมากฮะ เปิดมาก็ได้ใช้ท่านดูรันเดลแล้วก็พี่เมย์โอเค เอ้ย เอาว่ะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับเนื้อเรื่อง บทที่ 18 ใน EP ที่ 1 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับผมก็สามารถสนับสนุนผ่านทั่วเลยตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะ ก็ EP นี้อาจจะแปลกๆนิดนึงนะอาจจะมีกดออกไปบ้างอะไรไปบ้างนะพอดีผมไม่ได้ทำคลิปมาก็เป็นอาทิตย์ละก็ต้องขออภัยทุกคนไว้มาณที่นี้ด้วย เสียงอาจจะตกฝีมืออาจจะตกอะไรอะไรหลายๆอย่างอาจจะตกแต่การตัดคลิปก็ยังไม่ตกนะก็ยังตัดเรื่อยๆอยู่ <laughs> ขอโทษอภัยทุกคนด้วยจริงๆที่เข้ามาดูแล้วขัดใจนะการอ่านการอะไรก็ลื่นบ้างกระตุกบ้างขึ้นขึ้นลงลงเหมือนตลาดหุ้นนะก็ <laughs> ประมาณนี้นะโอเคงั้นก็ผมขอไปพูดพร่ำทำเพลงละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
一週間頑張りましたね。きっとあなたも成長したのでしょう。